ดร.นิวแฉเจ้าของม็อบงัดไพ่ใบสุดท้ายคอมมิวนิสต์ปั่นมวลชนโจมตีสถาบันต้องการรัฐประหารสังเวยชีวิตมวลชนตัวเองตอกย้ำนิทานหลอกเด็ก หลังจากที่เยาวชนปลดแอกเปิดตัวสนับสนุนแนวคิดคอมมิวนิสต์อย่างเป็นทางการโดยการโพสต์รูปค้อนเคียวล่าสุดดร.สุพนัสอภิญญาหรือดร.นิวโพสต์ Facebook ถึงกรณีดังกล่าวว่าไพ่ใบสุดท้ายของเจ้าของม็อบเพจเยาวชนปลดแอกและเพจแนวร่วมทั้งหมดไม่ใช่กระบอกเสียงของประชาชนแต่เป็นกระบอกเสียงของเจ้าของม็อบซึ่งเป็นเครื่องมือในการยุยงปลุกปั่นหลอกให้มวลชนเป็นเครื่องมือทางการเมืองการเปิดไพ่สาธารณรัฐและคอมมิวนิสต์คือการดึงแนวร่วมล้มเจ้าทั้งหมดกลับเข้ามาในกระบวนการของม็อบแม้ว่าจะต้องเสียปัญญาชนจำนวนไม่น้อยที่เริ่มเห็นแล้วว่าสิ่งที่คนที่อยู่เบื้องหลังม็อบตัวจริงต้องการคือการล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ใช่การปฏิรูปแบบที่พูดอย่างคนมือถือสากปากถือศีลแต่พวกเขาก็จำเป็นต้องทำเพราะไพ่ในมือเหลือน้อยลงไปทุกทีปลุกระดมอย่างไรก็ปลุกไม่ขึ้นไม่ว่าจะเป็นการปลุกระดมอะไรก็ล้มเหลวไม่เป็นท่าเกือบทุกครั้งเพราะล้วนแล้วแต่เป็นการปั่นกระแสลงโลกในโซเชียลมีเดียและพื้นที่สื่อต่างๆทั้งหมดที่พวกเขาครอบครองเจ้าของม็อบเองก็เป็นคนลวงโลกคนอะไรสั่งให้ลูกของคนอื่นบอกลาเครื่องแบบนักเรียนในขณะที่ลูกของตัวเองใส่เครื่องแบบนักเรียนไปโรงเรียนนานาชาติทุกวันอย่างเคร่งครัดนี่คือความอำมหิตของเจ้าของม็อบตัวจริงที่พร้อมจะใช้ลูกของชาวบ้านเป็นเครื่องมือทำอะไรก็ได้อย่างไร้หัวใจโดยไม่สนใจใยดีว่าลูกของชาวบ้านจะได้รับความเดือดร้อนอะไรบ้าง ดังนั้นจึงเหลือเพียงแค่หนทางเดียวเท่านั้นที่พวกเขาจะสามารถนำมาเป็นเงื่อนไขในการปลุกระดมครั้งใหญ่ได้ไพ่ใบสุดท้ายของพวกเขาก็คือการสังเวยชีวิตมวลชนของตัวเองด้วยการลงมือเสียเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กและเยาวชนผู้เป็นลูกหลานของชาวบ้านซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายที่พวกเขาจงใจใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองมาโดยตลอดเพียงแค่จัดฉากสร้างสถานการณ์ขึ้นมาแล้วโยนความผิดทั้งหมดไปโทษศัตรูของพวกเขาให้ความเกลียดชังไปถึงขีดสุดโดยการใช้สื่อทั้งหมดที่มีอยู่ในมือจำนวนมากทั้งบนดินและใต้ดินปลุกระดมให้เกิดการลุกฮือมาต่อต้านรัฐจนตลอดล้มล้างการปกครองตามแนวทางอนาธิปไตยสิ่งที่พวกเขาต้องการมากที่สุดคือความรุนแรงอันนำไปสู่การเป็นรัฐล้มเหลวเพราะพวกเขาต่างที่ต้องการการรัฐประหารเพื่อตอกย้ำนิทานหลอกเด็กของพวกเขาในการปลุกระดมครั้งสุดท้ายเมื่อใดก็ตามที่เกิดการรัฐประหารก็ยิ่งเข้าแผนของพวกเขาที่ต้องการการนองเลือดเพื่อเปิดช่องทางให้ต่างชาติเข้ามาแทรกแซงในที่สุดในเมื่อเจ้าของม็อบมีธุรกิจใหญ่อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาและเขาได้ตกลงกับหน่วยงานความมั่นคงของสหรัฐเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าขอเพียงแค่สหรัฐช่วยให้เขาเป็นใหญ่ในประเทศไทยเขายินดีดำเนินนโยบายที่เป็นคุณกับสหรัฐทั้งหมดอย่างเต็มที่ สถานการณ์ตอนนี้จึงเหลือเพียงแค่ว่าพวกเขาจะกล้าลงมือจริงๆหรือไม่ แล้วพวกเขาจะลงมือเมื่อไหร่
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสาร เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย จากทิศทางไทย